เดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปติดตามการแก้ปัญหาน้ำในจังหวัดกาญจนบุรี เพราะว่าในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เงาฝน น้ำฝนไม่ค่อยตกลงไปในพื้นที่ทำให้มีการแล้งอยู่บ่อยๆนะคะ
ครับ
มีโครงการหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อยู่ที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณนุชนาถสุขสมกฤตค่ะ ผู้สื่อข่าวของ NBT กาญจนบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณถนอมคุณสิริสวภาค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านทุ่งคูนที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่นายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาเพื่อมาติดตามการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำของพี่น้องประชาชนค่ะ โดยช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะได้เดินทางมาถึงที่บริเวณโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่หมู่ 19 อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะท่านนายกก็ได้มีการรับฟังนะคะการกล่าวรายงานโครงการรวมถึงได้มีการเยี่ยมชมอาคารสูบน้ำค่ะพร้อมทั้งได้มีการมอบแกนลอนน้ำนะคะให้กับผู้แทนชุมชนจำนวน 9 ท่านด้วยกันรวมถึงได้มีการพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนถึงที่เลยค่ะ โดยพื้นที่อำเภอห้วยกระเจานี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งใน 5 อำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำและภัยแล้งซ้ำซากซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอีสานแห่งภาคกลางเลยค่ะเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบเชิงเขาเป็นพื้นที่เขตเงาฝนนะคะไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติไหลผ่านและไม่มีระบบชลประทานด้วยส่งผลให้พี่น้องประชาชนค่ะได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีทั้งน้ำกินน้ำใช้รวมทั้งน้ำในการทำการเกษตรค่ะทางรัฐบาลนะคะจึงได้มีการอนุมัติงบกระตุ้นเศรษฐกิจจากเงินกู้โควิด -19 มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลระดมทุกหน่วยงานค่ะดำเนินการจัดหาน้ำบาดาลให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะจึงเกิดมาเป็นโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านทุ่งคูนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน 15 โครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการในพระราชดำริค่ะซึ่ง 3 ใน 15 โครงการอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอยู่ที่อำเภอเลาขวัญ 1 โครงการค่ะและที่อำเภอห้วยกระเจาแห่งนี้ 2 โครงการด้วยกันซึ่งสามารถผลิตน้ำได้ปริมาณสูงถึง 1.7 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีค่ะประชาชนได้รับประโยชน์ถึง 9 หมู่บ้านประมาณ 7,000 กว่าคนหรือถ้าคิดเป็นครัวเรือนประมาณ 2,000 กว่าครัวเรือนนะคะนับว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเดี๋ยวในอีกสักครู่ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะจะได้มีการเดินทางไปติดตามการจัดระเบียบแพค่ะแล้วก็ไปเยี่ยมชมจุดชมวิวสกายวอล์กนะคะซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะคุณถนอมคุณสิริสวภาคะ
ขอบคุณคุณนุชนาถนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะไปติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำด้วย